ฮะ
ตำข้าวปุ้น
คือไห้ซะ
บ่ได้ไห้แล้ว
คือว่าอยู่
ใส่เบิดนี่บ่
ไห้อีหลีเด้อพี่น้อง ตัดนำไปเลย จนว่ายาวโพด
ใส่เบิดนี่บ่ ตำหุกข้าวปุ้นนี่
เจ้าสิกินเบิดอยู่บ่ซะ ซาวออกให้สะเด็ดน้ำก่อนเด้อ ซาวออกใส่ถ้วยนี่ก่อน เป็นหยังเบิ่งทรงคือเผ็ดแท้ น้ำลายแตก
มีแต่หมด
บ่ได้ใส่กระปุกไว้เนาะ หมดกิน
ลืมเกลือ
มาพี่น้อง คำแรกแห้งมัน มันเผ็ดปานใดดอกอะ คำแรก จะหัวยังแม่จอน
หัวกล้องล่ม
จ้าน่ะหัวได้ ข่อยสิให้เลย
ข่อยเข้าไปกินคำเดียวกล้องข่อยหงายทวนเลย
เขาบอกแล้ว บ่เก่งอย่าเฮ็ดกับแม่จอน
มันก็คือน้ำลายแล้ววะ อึดอึดอึด
กูอยู่เทิงอืดน้ำลายแล้วอะ
อืดน้ำลายก็ลงมา
ลงมา ลงมา เอาเกลือลงมา
จอนเฮ็ดหยังอะนะ คือก้มเงยก้มเงยอยู่ ฮะ
ตำข้าวปุ้น
คือไห้ซะ
บ่ได้ไห้แล้ว
คือว่าอยู่
ใส่เบิดนี่บ่
ไห้อีหลีเด้อพี่น้อง ตัดนำไปเลยจนว่ายาวโพด
ใส่เบิดนี่บ่ ตำหุกข้าวปุ้นนี่
เจ้าสิกินเบิดอยู่บ่ซะ ซาวออกให้สะเด็ดน้ำก่อนเด้อ ซาวออกใส่ถ้วยนี่ก่อน เป็นหยังเบิ่งทรงคือเผ็ดแท้ จักว่าลอยกินแล้วจ้ะนี่
บ่
<laughs> ยังกินบ่เบิดก็บ่ตำเบิดก็อย่า ไว้ให้ลูกกิน ว่าจะกินข้าวเปียกเมื่อกี้นี่กินแล้ว
อิ่มแล้ว
ห่าน บ่ตำเบิดก็อย่า ชิมมึงดู โอ้ยแช่ไว้จังซั่นมันอืดไปได้แม่จอนเอาขึ้นได้ไหม เอาข้าวปุ้นขึ้นก่อน
เอาก่อน
ยันเส้นคุยอันหยะไปได้
ตึงใส่พริกชาวหมากติดตักออก
อ๋อตะ
เทเช่นเพิ่นเด้อ
สิบ่แซ่บใส่บ่
อ้าวให้เอาเพชรฉัน
<laughs> สาวบุญตาสั่งเผ็ดๆว่ะเนาะ
เอาเพชรจัดให้ว่ะ
แม่จอนจัดให้เลย ใส่ถ้วยก่อน
จะเพชรให้ว่ะจัดให้เลยว่ะ
ให้กินข้าวเปียกเผ็ดได้ทุกคนกี้กี้
เพชร เพชรกระเปียก
แซ่บอยู่บ่
ก็แซ่บอยู่
แม่จอนว่ามักกินอันข้าวเปียกว่ะเนาะ มีอยู่บ่ปลาแดกปรุง
บ่มีเลย
ปลาแดกตวงไอ้เนี่ยจ้ะ
เฮ้ย
ปลาแดกตวงปลาแดกนี่ธรรมดามีบ่
นี่ใส่ละ
น้ำลายแตก <laughs>
มีแต่หมุด
บ่ได้ใส่กระปุกไว้เนาะหมดกิน
ลืมเกลือแล้วบัดนี้
ใช้น้ำปลาเอาก็ได้
ชิมก่อนเนาะ
โดย
จำนะ จำจางจะเค็มเด้อ
หยวกหยวก โอ้ยสีสันพี่น้องเอ้ย แดงใจวายอยู่
ชิมดู
จักหมากก็แม่จอนพริกนะ
เอาชาวหมาก
โป
เด้นี่ตักออกอีกเลยนี่
เด้อ
เพิ่นสั่งเอาเพชร
ยังดีเพิ่นนั่นแบ่งออกเนาะ บ่ซั่นแล้วพอแห้งหยวกหยวกมันก่อน ให้มันทั่วให้มันเข้ากันก่อน
เออถึงนัวอะไร
ยังบ่ได้ใส่บ่
ยัง
<laughs> ปานนั้นน่ะข่อยซีมเบิ่งพี่น้องเอ้ย ผงนัวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใช้เวลาเราเป็นได้
มาจังได๋เพิ่นลงข่อยได้อหะเป็นผู้ใดคือหัวล้านแท้ว่าได้หะ ผมหล่น
ไอ้บอกมือว่าเขาเวียงซื้อพุงมาตามขวดใส่บักขึ้น ชาวมา ลาวอ่ะอีจอนนี่ฉันไปเลย
<laughs> ชิมมึงดู
อ่ะชิมด้วยวันนี้
เจ้าหาชิมมึง น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
เผ็ดเผ็ด
นัวแล้ว
ชิมดูนี่
ซีมเบิ่งกินนี่อ่อนเกลือเนาะทุกคน เอาน้ำปลาใส่บัดนี้ โยกๆแล้วก็ออกเลยก็ได้แม่จอน พอเลยล่ะ
เบิ่งเขากินมึงดูเขาให้เผ็ด <laughs> จัดให้โลดนี่ ช่วยใหญ่เลยดิ
จัดให้ตามคำขอเนาะ สั่งเผ็ดๆก็จัดไป
สั่งเพชรจัดให้ ใส่เพชรห่วยเจ้าเห็นตำไม่ได้แล้วผิดดิซ้ำเพชร
<laughs>
แบกออกให้
ชิมคำเดียวกันยังเผ็ดยาวๆทุกคนนะ
ใช่ใช่ใช่ <laughs>
จอนหัวนัวนัว <laughs> มาเด้อทุกคนมาเด้อมาซิมสีมือแม่จอน ตำข้าวปุ้นใส่ปลาแดกนัวๆมานี่เนาะ มีไผมาลิ่นน้ำแน่เลยแม่จอนมานี่
ไม่มีภัยใด
ฮะ
ไม่มีภัย
เออมีแต่ใช้ข่อยนี่
โดย
ลูกชายยังบ่ทันมาหาจักคนบ่
ยัง
สงสัยเพิ่นยังบ่ว่างเนาะ
โดย
แม่จอนได้ไปหาเห็ดอยู่บ่ช่วงนี้เห็ดออกเลย
ไปแล้วก็หากะพอได้กินอยู่ไปหันใหม่กินไร
ไปบ้านศรีวิไลผู้
โดย
อ๋อก็ไกลอยู่ได้ค่ะ โคกแถวนี้บ่มีบ่
บ่มีหาพอได้กินอยู่เห็ด
จะเฮ็ดแนวใดไป
ขี่รถไถไป
ไผพาแม่จอนไปน่ะ
รถไถ
รถไถก็บ่มีคนขับสิไปได้บ่ซะ
เนาะมีนะเขา
<laughs>
พาไป ทำหลังเลย บ่
บ่เพิ่นกินตำข้าวปุ้นลิ้นซื่อๆแม่ <laughs> โอ้แม่จอนบ่ใส่ฮอตเกิบพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้หลายอยู่บ่เฮ็ดปวกนะแม่จอน
ตำกระโมเอิ้นนี่
ฮะ
ตำกระโมเอิ้นนี่
เอ๊ะสิบ่ได้ไปคนนี่
นี่ไปน้ำคนได้อีก
พี่น้องมาเด้อ
ดู
แล้วเว้าข่อยอีกแล้วว่ะผู้นี้ได้ไปนำก้นแล้ว
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แม่นความลาว
สบายดีทุก
มาเด้อมาเด้อผู้อยู่เทิง
สบายดีสบายดีลงมาลงมา
สบายดี แม่จอนว่าใส่พริกซาวหมากแล้วว่ะ
แบ่งเอาอีกได้นี่นะแบ่ง
ชาหมากป่ะนี่
เออแบ่งเอาอีกได้นะพริกนะ
แบ่งไว้จัง
เขาผู้นี้ก็นี่แบ่งออกให้นี่
เขาก็บ่ได้ขายอันว่ายาดีกระเพาะแล้วนั่นน่ะ
ตายตายตาย
ยาดีกระเพาะน้ำข่อยมีอยู่ด้วยสว่าง
มีบ่หาได้ ให้เขาอันไม่ได้นะภาพบ่ได้ขายแล้วบัดนี้
เฮ็ดเกินก็บ่ไหวเด้อ
เอาแม่จอนถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสอง เออเยี่ยมเพิ่นว่าตำมื้อนี้ แซ่บหลายว่าซั่น <laughs> ยกโป้ให้เลย
แบ่งเอาอีกนะพี่จะแบ่งเอาอีกถุงบวง
พอดีกินแล้วบ่เผ็ดปานใด
ง่ายผู้สั่งเอาเพชรเด้อจากนอนว่ะง่ายเอาเพชรดีแล้วตี
นี่ว่า บ่แซ่บเทื่อหน้า แม่จอนบ่ตำเลยนะทุกคน
เอิ้นแม่เอ่ยแล้วน่ะ
บ่ได้เฮานะเห็นแดงสิบ่ไหว
เอาไป
<laughs> สดเผ็ดๆพอดีเลยสวงไข่
เออแม่ได้เลย
เฮ็ดเกินก็บ่ไหวคือกัน
<laughs>
แรกๆท่านได้เกินมาจากวัดแต่เราเกิน
นางโอ้ย
แม่จอนคอยทางไผ
FC เพิ่นบ่ได้กินน้ำดอกคนอยู่ไกลแต่ข่อยแน่เนาะสิเสียท้อง
หืม
แหงแล้วไปจอดรถจนไปจอดรถรุนแล้ว
จักเพิ่นคอยทางไผพี่น้องเอ้ยงอกซ้ายงอกขวาอยู่
คอยทางไป
คอยลูกชายบ่
เว้ย
บ่
บ่
อุ้ยยังอันนี้
ได้หาใคร
สบายดีเด้อเบิดสู่คนสาววางสาวสุภา
โดยสบายดี
เดี๋ยวไปดิ
สบายดี
โอ้ยสบายดีอ๋อตุ๊บ่สบายดีตอนนี้บ่ยัง ยังได้บ่
เอ
โอ้ยหมักพริกบ่นี่นะ
อเนาะ
กินกระปุ่น
มาแล้วเขา
ตามขากันมาจ้าคันบ่กินน้ำ
แม่จอนว่าได้ก็
ว่าเขาอิ่มเพลแล้ว
อ๋อ
อิ่มกระเปียกอ่ะ
เจ้าซีมก่อนจะคำข่อยบ่กล้ากินเด้ดิ
บ่กล้าแล้วนี่สิบ่กล้าเสี่ยงแล้วบัด
โง่แล้ว
เอา กินแล้วฉัน
มันบ่กินน้ำดอกค่ะมันตับแดง
<laughs> แม่จอนวางยาเลยพี่น้องเอ้ยข่อยอิ่มเลย
กินได้ไหมกินได้ไหม
เด้อพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นอิ่ม
เพิ่นว่า
ๆจ้างคนมันสิกินน่ะ
มาแม่
ตั้งไว้พี่น้าให้กล้องตัวนะ
เอาแม่ พอเลี้ยวบ้างแล้วก็
หืม
น้ำลายแตกแล้วเฮานะ
เอาผมดูไปว่าอะไร
เป็นอะไรสาวบุญตา
แซ่บ
ยังบ่บอกรสชาติ
ปากจะยุดอยู่แล้ว
ซิมหนึ่งคำหนึ่งยังบ่ฮู้รสชาติเนาะ
โพดโพ
ต้องซิมต้องกินไปเรื่อยๆ
เอาอีกบาทสอง
เป็นอะไร
ว่าปากจะยุดอยู่แล้ว
สุดยอดเลยฮะ
ตั้งอะไร
บ่ได้มีเค็มบ่
ว่าบ่ได้เค็มพอดีอยู่เอาเผ็ดเด้อ
พอดีเนาะ
เพชรหน่อยหนึ่ง
ได้บ่
อ่ะแม่จอนเป็นยังอะนะ
มากินพ่อแม่พี่น้อง
น้ำตาย่อย
เป็นยังน่ะเป็นยังน่ะ
สีหน้าเพิ่นพี่น้อง
มาเด้อ
คือมืดให้จากบุตา
เพชรกับเพชรเก
ว่ากับ
มือบ่มือบ่เบิ่ง
ิ นเมาเด็กอะ
ดักเจ้าของ
เอาแล้วฉันเอาเพชร
ชื่อก็ชื่อไปเลย
เพราะว่าแม่จอนเพิ่นเป็นคน
ทอดมันจะทอดแล้วเว้ย
ซื่อๆตรงๆเนาะทุกคนสร้างเพชรๆเพิ่นก็เอาเพชรพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แม่นว่าสิสร้างอย่างได้อย่างเลยเนาะ สร้างเพชรก็ได้เพชรเลย
มาแม่แม่นายพาเจ้ามาช้าเขากินเบิดได้นี่
อ่ะกินกิน กินเลย
เนาะ
ข่อยหุ่นบักใหญ่นึงข่อยบ่ห่วงดอก
ไปห่วงสภาพไปนี่ติ้
โอ สิเหมือนกันเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อเนาะ
ห่วงสภาพไปมันนั่นสีขัดกระเพาะ
ชิมเด้อ
ที่เพิ่งก็แซ่บแน่เนาะ
มึงมีน้ำตาลเด้อ
มันมีน้ำตาลมันก็ไปคนละเรื่อง
น้ำตาลเบิด
ก็ว่าสิเว้าอยู่
แล้วติ
น้ำตาลเบิด
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยก็แบบของแนวบ่ได้ตามขายเนาะตามแบบกินธรรมชาติซื่อๆแต่ซ้ำนี่แหละ
เลย มันมีน้ำตาล
แต่บ่เป็นเบาหวาน
เครื่องบ่ครบว่าซั่นซะ
เครื่องหัวครบ
ปลาแดกก็บ่ได้มีปลาแดกปรุง
ค่ะกินน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องบ้านนี้ บ่อยากกิน
น้ำตาลก็บ่มีเนาะ
แม่น
กินแบบนี้แหละ
มีกับน้ำตาลมันเบิดความหวานเลยเนาะ
กินหวานหลายเด้
เลย
เพราะว่าหมดกินเนาะ
หมดกิน
หมดกินความหวานบ่ ต่างว่าแท้
โอ้ยเว้าถึกใจแม่จอน <laughs> ข่อยเข้าไปเมื่อกี้นี่เพิ่นเคาะถ้วยก๊อก
เขาเห็นสภาพ
มาแม่
ก๊อกก๊อกก๊อกอยู่เฮ็ดหยังแม่จอนน่ะ
มา
เฮ็ดหยังแม่จอนน่ะวะ
ไปไป
หมุดกินน้ำตาลได้เพิ่นว่า
ทางก็
มาเด้อมาตัว
มามาพี่น้องกินตำข้าวปุ้นนำกัน
พอจังหวะขาดความหวาน
ตำข้าวปุ้นหรือว่าขนมเส้นเนาะ
ฮึบลงนี่นะ
หากันอีกเลยวะ
หากันอีกแล้วบวกกับบ่ กินได้ไหม
กินเลย
เบื่อหมูแล้ว
เขาว่า
เอากินกินก่อนโลด
ทางไว้กองงั้น
<laughs>
เบิ่ง บ่มีอันนั้นเนาะบ่มีแม่ทูเนาะ
ผมมีน้ำตาลเด้อ
แม่ ขาดอะไรย่างอยู่บ่
แบบนี้แล้ว
น้ำตาลปลาแดกกับใส่ปุ๊กปุ๊ก
จะเอาแบบไรอีก
บ่แดงไอ้ใช่อยู่บ่แดงไอ้มีน้ำตาล
ปลาแดกนะใส่ปุ๊กปุ๊กไหม
มันยังก็ต้องกินไว้ก่อน
โดนพี่จะบักผิกแดงกระแจอยู่
บ่ข่อยก็สั่งว่าเฮ็ดอีหลี
บ่ได้เผ็ด บ่ได้เผ็ดปานใดนะแดงนำมันว่ามะเขือเทศแน่
แม่นถูกว่าเลยเด้
บ่
สั่งมันตาเพิ่นอยากนอนสั่งเผ็ดๆเพิ่นว่า กินสิได้ส่วงวะเนาะ
คำใหญ่อยู่ค่ะจับบุตา
มากเลย
อย่าเด้ ป้อนคำใหญ่จับจังหน่อยแล้วนั่นน่ะพูดไปนี่ได้อค่ะ นี่เพิ่น
บอกว่า
เหรอ
ว่า
เกิด
อันน่ะกินคิวดีกินเบิ่งก่อน
กิน
ผู้ใดเห็นสภาพแล้วบ่กินเนาะ
กินอยู่กินก่อนโลด
แล้วเราเป็นสภาพจะบ่กินแล้วอ่ะ
เป็นแบบไหน
แล้วเห็นสภาพเขายังบ่กิน
เริ่มเด้อ
เออครับ
ข่อยเอิ้นอยู่
ไว้ มื้อหน้าก่อนกินค่ะ
เด้ว่าคำน้อยก็มี
มาละ
มะขามน้อยก็มีเพิ่นว่าเนาะ
มาขามมาก็มีเพิ่นว่า
ตามใส่กระปูเด้ เลิกซีมันกันมาจ้า
มึงอดบ่ได้บ่ค่อยกิน
จะได้มาจอนเครียดได้นี่ นี่ก็อดบ่ได้เนาะทุกคน
ไปกิน
โอ้สภาพคือหยุ่งหยองแท้
เบิ่งกล้องก่อนเลยจะว่าลืมอนาคตจ้ะ เมื่อแต่
เอาใส่มือน้ำ
มาพี่น้องคำแรกแห้งมัน
เผ็ด
เอามากัดในก้อยจักบาทมาคามน้อย
มันเผ็ดปานใดดอกอะ คำแรกบอกว่า
ไอ้กล้อง
เอ้ยเจ้าของมันมาแต่กิน เออนั่น
อืม
แล้วก็บอกคำแรกแหกปาก
จะหัวยังแม่จอน
หัวกอกล่ม
ว่ากล้องก็ยันเพชร
จุ๊บจ้าน่ะหัวได้คอยที่ให้เลย
ข่อยเข้าไปกินคำเดียวกล้องข่อยหงายทวนเลย
เขาบอกแล้วบอกเก่งจะเฮ็ดกับแม่จอน
อันจังว่าอยู่เฮาเฮ็ดเจ้าภาพเฮากินบ่ไหว ลายแตกซื่อ
อืม
หมูไม่เลย
เออ
น้ำลายแล้วสิจัง
ตามไป
มันจะอืดน้ำลายแล้ววะอืดอืดอืด
กูอยู่เรื่องอื่นน้ำลายแล้วอ่ะ
อือน้ำลายก็ลงมาแล้ว
ลงมาลงมา เอาเกลือลงมาเด้อ
ชักแม่นเราสิอื้อน้ำลายหรือเราสิให้ทุกคนเลย
ใส่กูมืดแล้ว อือน้ำลาย
แล้วหนาหยงเนี่ย
มาแม่สั่งไว้นะ
เอากินกินเนาะ
กล้องล่มกับยาเลยบัด
มันนี่ตีกล้องลงไปจ้าแล้วบ่เนี่ย
กล้องมันก็
ต่ อไปคือจะแมงกูแล้วล่ะเวลาเตียงมันสิฮัก
ว่ากล้องมันก็ยังให้มันเห็น
ข่อยสิอยู่นี่แหละข่อยสิเอาซอสเด็ดถ้าเบิ่งเตียงหักนี่บลึมลงแน่ทุกคน
ไอ้โจรก็ใช่อันว่าใช่ส่งอยู่แล้ววะนุ่งสิ่งละ
เฮ้ยใช่อยู่
ใช้จักหมากเลยใช้จักหมาก
อืม
นี่เอามาใส่ไป
โอ้ทำอ่ะโอ้แบงเอาอีก
ชาหมาก
เนย
หัวขาดหัก
เพิ่
ชาหมากไอ้
นแบ่งออกข่อยไปนะ
พอแบงคอยแบงออกเด้
ถ้าบ่แบ่งจักสำไหนจ้ะ
อืม
ตาเดียว
อืม
จะเพชรอยู่วะ
พอใจหลายไหมจอน
มาบ่อย่าดีกระเพาะนะ
เอามาเอามา
อ่านบ่ต้องห่วง
ขาดเอาเลย แม่เราขาดเขาขาดเขาให้หักเลย
ถึกใส่ฉันแล้วเห็นได้เพิ่นเพชร
เพราะว่าเจ้าอยู่ประเภทปานนี้
อยากแจ้เกลือบ่บัดนี้
ว่าเพชรเพชรลีติ
เส้นข้าวปุ้นจน
เพชรดี
เอา
แดง
เออหมายบ่ถูกเลยว่ะ
เกินไปเกินไป
ยกเกลือเลยพี่น้องแม่จอนเฮ็ด
แล้วก็เอามาหน่อยก็ยันบ่ถูกใจเพิ่นเนาะ
บ่ไหว ไม่เท่านะ
มือใจ
เอามาเบิดถุงโลด
นี่คือจอนกินโหลายแต่
หน่อยหลาย จัดไป
กิน
มาแม่แม่
มันเด้อมันเด้อ
เอามาขามน้อยมากินกับ
แล้วข้าวหน่อยบ่นี่
ยังว่าบอกคามกิน
น่ะ
มาแม่แม่
กินเลยได้
จะว่าเป็นอะไร
อันนี้นะว่ามันตำกระปุ้นตำมักปีก
<laughs> แม่สรุปให้เลย
โอ้ยเต็ง
เป็นได้
สุดยอด
ปกติเพิ่นก็กินเผ็ดอยู่บ่
ไม่ได้ว่า
ให้แล้วบัด
พอเพิ่นจะแข็งแห้งดอกเนาะพี่น้องเนาะเฉพาะแม่จอนเพิ่นจังดำหน้าแล้วไวเพิ่นกินเพชรนะ
โอ้นี่ไปสั่งเอาเพชรนี่เอาเพชรเด้อผัวจัดให้
บ่คนช่างเพิ่นชาวางเลย
ไปแหละให้
เออ
แม่
ไปไวมาซาติ
เด้คนนี้สั่ง เอื้อนี่สั่ง
กินเลยนะ
เอาเพชรเด้อผัวบ่นี่จังน้อยเฮาว่า
เพชรเกิ
บ่
นเห็นว่า
เออจัดให้
อีก10,000หรือบนลูก
<laughs>
ปากกองห้าห้าสิบไปจ้ะ
น่านเป้อคักขนาดแล้วหัวเต้อหัวเต้อ
ได้ใจแล้วเลย
เพิ่นพอใจหลาย
ก็ได้เซ็ตพักขี้มูกน้ำตาแล้วบัดนี้
พะเนไปหาตำให้หมูกินดิโตบ่ได้กิน
กินโจ
อืม
ไปทำให้หมูกินแล้วก็หัว
เห็นจะได้คือเป็นกิน
เอากินอยู่เด้
และหมูเผ็ด
เอาครึ่งโพดจอก4-5 เมตรก็พอแล้ว
เบิ่งใส่มือก่อน
เช้าได้ไหม
อ่ะ โอเคเนาะทุกคนบัดนี้
เช้าเม็ด
กู
ตักมันตักออกอีกได้บอกผิดนั่นนะ
น้ำลายแตกเดี๋ยวไปซิมก่อน
มันตักเอาครึ่งหนึ่ง
เมื่อกี้นี่ซิมคำหนึ่ง
เอาเต้าเครื่องหนึ่ง
กล้องล่ม <laughs> โดยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะไว้พบกันในคลิปหน้าแม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดีสบาย